เช็ค perk แป๊บครับปึ๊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 บโอเค โอ้ โหเป็นฮิลวิลลี่อีกแล้วครับ ฮิลวิลลี่อีกแล้วครับ แล้วเจอครับเจอลอรี่เลยครับเอาแล้วเห็นอีกคนหนึ่งเป็นเจ๊ครับ เอาแล้วครับหลอกไฟมาช็อตนี้ ยังไงเขาฉีกไปแล้วครับ แล้วเห็นโอ้โห เห็นหลายคนเลยครับ รอบนี้จะได้ไหมครับ มัวแต่ยกเลื่อยคือโอกาสที่จะได้คนนี่ save แล้วครับเจ๊โอ้โห เอาเป็นเลื่อยทะลุไม้มาครับ อ้าวแล้วเขางกไม้งกไม้แล้วโอ้โหยังได้อยู่ครับเจ๊ อืมแบ็คลิสนี่เกือบไปเลยครับช็อตนี้ โอ้โหอยากจะได้จะได้จะได้ไม่ได้เฉยเลยครับ เอาแล้วครับยกเลื่อยรอครับช็อตนี้ ยกเลื่อยรอยกโอ้โหยังได้อยู่ครับ โอ้โห เหนื่อยครับเอาแล้วครับทิ้งครับทิ้งครับ ทิ้งครับทิ้งครับโอ้โห ไปทั้งไม้ทั้งคนเลยครับช็อตนี้ โอ้ แล้วพังไปแล้วครับโทเทมเอาละครับแบ็คลิส โอ้โห โดนหนึ่งพันก็จริงครับ แล้วเหมือนจะทิ้งปล่อยเลยครับแล้วเหมือนจะเจอเหมือนจะเจออุ้ย เกือบครับช็อตนี้ แล้วจะได้ไหมครับได้ไหมครับตีครับตีครับแบ็คลิสตีครับเอาแล้วครับ แบ็คลิสตีครับ โอ้โห โดนอีกหนึ่งพันครับ เอาไหมครับไม่เอาครับทิ้งครับทิ้งครับ อีกฝั่งหนึ่งมีคนช่วยเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเจอ แย่แล้วครับโอ้แต่มีครับมีแมสครับมีแมสเทพเล่นครับมีแมสเทพเล่นครับมีแมสเทพเล่นครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมันเอาแล้วครับ แล้วกดตายยากช็อตนี้ครับ กดตายยากช็อตนี้ครับ แล้วยังไงครับไม่ได้ครับโอ้โห จะยกเลื่อยอย่างเดียวมันไม่ไหวครับ เอาแล้วครับ เอาโอ้โหแล้วปั่นอยู่ครับกำลังจะได้เครื่องเอาละเฮ้ย ยังไงครับช็อตนี้เรียบร้อยครับอือหือ แล้วเหมือนเจ๊กจะมาบล็อกให้เพื่อนจะมาบล็อกให้เพื่อนยังไงครับยังไงครับ แล้วงกไม้ครับเจ๊กงกไม้อยู่ครับงกไม้อยู่ครับ เจ๊กงกไม้อยู่ครับ จะอุ้มไหมครับ โอ้ยแล้วของ เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องด้วยครับจังหวะนี้เอาแล้วแล้วลุกเลยครับโอ้โหพลาดแล้วครับแบ็คลิส พลาดจัดจัดเลยครับ โอ้โห โอ้แต่ได้ครับแต่ได้ครับแต่ได้ครับ แต่ได้ครับจะอุ้มไหมครับจะอุ้มไหมครับอุ้มครับขอบคุณ subscribe เดือนที่สองครับเสร็จไปแล้วสองเครื่องครับ
โซโฮเลิฟ
อืม เอาแล้วครับ แล้วเหมือนจะมาเจอเจ๊ครับเหมือนจะมาเจอเจ๊ครับไม่เอาครับไม่เอาครับ ไม่เอาครับรอคนมาช่วยครับ แล้วเจอคอเด็ดแทนครับจังหวะนี้ ยกเลื่อยหันกลับไปที่เสาจังหวะนี้ยังไง เหลือสามเครื่องแล้วครับ แล้วมีเจ๊กมาเอา ยังไงครับแล้วจะมีคนมาช่วยครับจะมีคนมาช่วย จะมีคนมาช่วย แล้วมีคนมาช่วยแล้วครับ มีคนมาช่วยแล้วครับ เอาแล้วจะช่วยบล็อกให้เพื่อนไหมครับ แล้วเจ้าคอเด็ดครับเจ้าคอเด็ดครับเจ้าคอเด็ดครับคอเด็ดล้มไปแล้วครับเอาเหรอเฮ้ย แล้วจะแขวนครับอ้าวได้แขวนอีกคนนึงแล้วครับ อือหือ ไปครับอู้ แล้วหาครับเหมือนหาครับเหมือนหาเหมือนหา แล้วจะเจอไหมครับจะเจอไหมจะเจอแล้วเห็นครับเห็นคนหนึ่งซ้ายมือครับจะเป็นใครครับเห็นคนหนึ่งซ้ายมือครับจะเป็นใครเป็นลอรี่ครับเป็นลอรี่ครับแล้วเจคช่วยแล้วครับเอาแล้ววิ่งไล่บล็อกให้เพื่อนครับจังหวะนี้ อือหือแล้วล่อแบบนี้ครับจะบล็อกยังไงครับ ยังไงครับจะบล็อกให้เพื่อนยังไงครับช็อตนี้แล้วโอ้โหกดตายยากเอ้ากดตายยากช็อตนี้ยกเลื่อยไหมครับยกเลื่อยไหมครับเจ้าลอรี่ล้มไหมครับเจ้าลอรี่ล้มไหมลอรี่ล้มไปแล้วเอาละครับแล้วเนี่ยกดตายยากไปแล้วครับ เขาจะไล่ซ้ำแน่ครับอย่างนี้ โอ้โห เขาไล่ซ้ำแน่ๆครับอย่างนี้ แล้วได้ด้วยครับอ้าว เป็นเรื่องแล้วครับ แล้วจะมีคนมาฮิวครับมีเจ๊กมาฮิวให้ครับมีเจ๊กมาฮิวให้ครับน่าจะเสร็จทันครับน่าจะเสร็จทันครับเขากลับแน่เสร็จทันครับอ้าวแบ็คลิสครับ เหมือนจะไม่เอาเหมือนจะเอาคนปั่นแทนครับจังหวะนี้เหมือนจะเอาคนปั่นแทนครับสองคนนี้เจ็บอยู่แล้วครับแล้วเหมือนจะเอาคนปั่นแทนวิ่งมาบล็อกอ้าวออกไม่ได้ออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ออกไม่ได้ครับเอาออกไม่ได้เฉยแล้วไม่รอดจริงๆครับโอ้โห เลื่อยมาบล็อกทางออกพอดีครับ เอาละ คู่นี้ใครชนะ เข้ารอบสิบหกทีมทันทีครับ โอ้โหแล้วเห็นสองด้วยครับจังหวะนี้ แล้วเห็นสองด้วยครับแล้ว หุยเกือบครับเกือบครับ เอาแล้วครับ แล้วเหมือนจะเห็นลอรี่ด้วยครับ อืมเอาแล้วเห็นสองครับ ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งครับ แล้วเจอลอรี่แทนครับตรงนี้ครับ แล้วหันไปมองฝั่งเจ๊ครับ แล้วเหมือนเลื่อยแล้วอีกาบินขวามือครับอีกาบินขวามือเหมือนจะเลื่อยมาดักไว้ครับ เอาแล้วแล้วไม่สนครับปั่นลอรี่ไม่สนช่วยครับน่าจะปล่อยตายครับ อืมเราเห็นแล้วครับลอรี่หนึ่งครับเห็นลอรี่หนึ่งครับเจ๊กไม่สนครับน่าจะเอาตายแล้วครับคนนี้ช่วยไม่ได้ครับ แล้วมาเจอลอรี่ตรงนี้มีไม้ไหมครับยังมีครับยังมีครับรอบสวยครับรับพับ save ครับพับ save ครับพับ save เอาแล้ววิ่งติดวิ่งติดวิ่งติดอย่างนี้เอายังไงยังไงแมททึบเล่นไปยังแมททึบเล่นไปยังแล้วติดหลังมาแล้วครับช็อตนี้ติดหลังมาแล้วครับแล้วเลยอือ เอาแล้วครับจะไปหาคนสุดท้ายเจอไหมครับโอ้โหแล้วเลื่อยไปเหมือนจะถูกเครื่องด้วยครับ โอ้โหถูกเครื่องจริงๆครับถูกเครื่องจริงๆครับต้องหาครับต้องหาให้เจอครับ ต้องหาให้เจอครับ แล้วเปิดโอ้โห เครื่องนี้มันปั่นแรงครับโอ้โหแล้วเข้ามาตู้ ใกล้ๆเครื่องที่ปั่น เรียบร้อยครับเจ๊ก แล้วอีกคนนึงนี่น่าจะไม่มีปัญหาครับไปแล้วครับขึ้นอยู่ที่จะได้แขวนสองไหมเท่านั้นเอง อือ มาเกมแรกก็เดือดเลยครับโอ้โหน่าจะได้แขวนสองครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ทำได้ดีมากๆครับแบ็คลิสเหลือสามเครื่องครับเก็บสี่แขวนสามเฟสหนึ่งคนครับ อือหือ ครั้งที่แล้วเล่นฮิวิลี่พลาดรอบนี้เอามาแก้ตัวครับ โอ้โห แต่แต้มเซอร์ก็เยอะอยู่แต่แต้ม killer นี่ น่าจะมีถึงสี่หมื่นครับ น่าจะมีถึงสี่หมื่น เช็ค perk แป๊บปึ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 ๊บไปครับ โอ้โห เป็นเดอะเนิร์ดแล้วเอาแล้วเจอเจอเลยครับเอาล่ะเฮ้ย แล้วเจอโอ้โห ผมต้องจับจอเนิร์ดก่อนบิงหนึ่งทีครับ บิงสองที อุ้ยตีไม่โดนเฉยเลยครับช็อตนี้ ตีไม่โดนเฉยเลยครับแล้วทำไมช็อตนี้แล้วบิงหนึ่งทีวิ่งยาวๆอืมวิ่งตัดเข้ากลางทุ่งครับวิ่งตัดเข้ากลางทุ่งแล้ว กำมือ บิงไปอีกหนึ่งทีเหมือนจะสวนกลับไปตรงบ้านฟ้าครับ อืมเอาแล้วเห็นครับไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับมาเครื่องครับมาเครื่องครับแล้วเจอครับเจอครับ คนอื่นๆทำไงครับ อ๋อมีเนียนแล้วอืมน่าจะแจ้งจุดเพื่อนครับ แล้วโอ้โห killer ทีมนั้นมาเล่นครับเอาแล้วครับกำลังจะ โอ้โหจังหวะนี้ยังครับได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ อืมแล้วเขา บิงแรกมาหนึ่งทีบิงต่อถึงตัวเลยครับจังหวะนี้โอ้โห แล้วกำลังจะได้หนึ่งเครื่องครับ เสร็จทันแน่นอนครับ แล้วเหมือนจะวิ่งแอบครับ เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องครับ อ๋อมัน เห็นแล้วครับเห็นเห็นเลยครับเห็น perk อะไรนี่ผมไม่แน่ใจครับผมไม่เคยเล่นครับ perk พวกนี้แล้วเหมือนจะเจอแต่ไว้ผมชอบชาไทยเอาไหมครับไม่เอาครับไปเครื่องแทนครับไปเครื่องแทนครับสองเครื่องแล้วครับ ปั่นได้สองเครื่องแล้วครับเอาโอ้โห แลกเลือดให้เลยครับเอสเตอร์ แลกเลือดให้เลยครับ แล้วเจอใครครับเจอครับเจอครับไดนาไมต์ เจอแล้วเป็นเจอลอรี่ครับโอ้โหกลับมาเจอจนได้แล้วสวน จะสวนเฉยเลยครับช็อตนี้แล้ว บิงหนึ่งที บิงสองโอ้โหปลายมีดจัดจัดเลยครับเอาแล้ว กำลังจะได้อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งแขวนครับ เรามีแยกปั่นอยู่บ้านฟ้าหนึ่งคนนะ แขวนเรียบร้อยครับ แล้วบิงหาครับบิงหาครับเจอไหมครับ โอ้ยลืมอีกแล้ว ต้องปรับหน้าเปลี่ยนหน้าจอตอนแล้วเหมือนจะเจอครับเหมือนเจอผมชอบจะเห็นครับเห็นครับเห็นครับแต่ไม่เอาครับไม่สนครับ เห็นแต่ไม่สนแล้วไปครับไปครับไปไหมครับเอากลับครับ กลับครับกลัวมีคนมาช่วยครับกลับครับ เอาแล้วครับ เราเหมือนจะปล่อยหรือเปล่าครับ เหมือนจะปล่อยไหมครับหรือว่าจะวิ่งอัดเอาเพื่อนลงครับปล่อยครับน่าจะปล่อยครับแบบนี้ แบบนี้น่าจะปล่อยครับ ถ้าฮิวช่วยไม่ทันครับ แล้วเหมือนจะมีจะวิ่งไป trade ครับเหมือนมีจะวิ่งไป trade ครับ ไม่ทันครับอย่างนี้ไม่ทันครับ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 อย่างนี้ไม่ทันครับจะไม่ทันเอาครับแล้วกดตายยากมาช่วยโอ้โหแล้วล้มแทนครับไปครับ เพื่อน trade ให้แล้วครับ ต้องไปครับเพื่อน trade ให้แล้วครับ เอา โอ้โห แลกเลือดกันให้เห็นแล้วเหมือนเขาจะต้องตามซ้ำโดนฟรีอีกหนึ่งทีแล้วครับโอ้โห เพื่อน save ให้สุดๆแล้วครับ แล้วโอ้โห กำลังจะมาติดครับติดเครื่องหนึ่งเหลือเครื่องสุดท้ายครับ แล้ว blink เป็น add-on นี่ blink ไกลกันน่าจะ blink ไกลกับ recharge ครับ add-on จัดเต็มก็ปั่นก็ใส่ perk ได้หนึ่ง perk ครับ ถ้าไม่ใส่ add-on ใส่ perk ได้สอง perk แล้วอืมแล้วได้ยินเสียงเจ็บด้วยครับได้ยินเสียงเจ็บครับ เอเธอร์ครับ blink หนึ่ง blink สองไกลครับไม่สวนครับไม่สวนครับน่าจะไปล้มขอบ map หรือเปล่าครับไปล้มขอบ map ไหมครับ แล้วเหมือนวนอยู่ครับวนอยู่วนอยู่กำมือไหมกำมือไหมกำมือไหมกำมือ blink หนึ่งแล้วตีไม่โดนครับ กำมือหนึ่งที ไปไหมครับไม่ไปครับ หาครับหาเจอครับเจอครับยังบิงตัดไปหนึ่งโดนสวนกระแสทาราช็อตนี้อือหือ บิงหนึ่งทีแล้วเจอแล้วครับโอ้โห แขวนครับแล้วประตูใกล้กันด้วยครับ แล้วเรียบร้อยครับฮิวเสร็จครับ ผมชอบชาไทยจะต้องไปเปิดประตูล่อให้เพื่อนหรือเปล่าครับ เพื่อนรถแดงครับ killer แล้วเห็นครับเห็นครับเห็นครับเห็นเฟิงหมิงครับเห็นครับ บิงหนึ่งทีบิงสองรอสวนแล้วตีไม่โดนครับ กำมือช็อตนี้หนึ่งทีสองทีอ้าวอ้าวอ้าวถ้าอย่างนี้จะเปิดประตูได้ไหมครับเนี่ย ต้องให้เดอะไวท์ไปเปิดประตูไกลเลยครับปล่อยก่อนครับ นั่นแหละครับ แล้วเอาเดอะไวท์เปิดประตูล่อครับหาครับหาเฟิงหมิงอีกคนครับ ผมว่าต้องอาจจะต้องมองประตูไกลน่าจะไปตอนเฟสสองหรือไม่ไม่แน่ก็ปล่อยแล้วครับไม่น่าจะไปแล้วครับ เราเห็นครับเห็นเอาไว้แล้วครับ แต่หาตัวเฟิงหมิงอยู่ครับ นี่ครับน่าจะเอาออกสองครับ เก็บแต้มครับเก็บแต้มครับ เก็บแต้มครับเก็บแต้มไปเรื่อยครับโทเทมครับหนึ่งพันมีผลครับ น่าจะเอาตายครับ มาแล้วครับเดอะไวท์ เราเห็นครับเห็นเอาไว้บิงหนึ่งออกท่อเรียบร้อยครับ อือหือ น่าจะวินครับ ซาเวด